พี่ตามหา คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่น
ครับ sityo channel ชวนเว้าชวนคุยครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาคุยเรื่องนะครับพี่น้อง มาคุยกันเรื่อง สร้างจุดเด่น โดยการหาสินค้าที่มันแตกต่างเพิ่มยอดขายให้ร้านโชห่วยนะครับพี่น้องครับ นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอากาศมันสิเริ่มเข้าอากาศเย็นแล้วนะครับผม สิเริ่มอากาศเย็นอากาศสิหนาวขึ้นนะครับพี่น้องนะ นะครับ สินค้าที่เฮาลงนะครับเพื่อสร้างสร้างจุดเด่นหรือว่า สร้างข้อแตกต่างให้กับสินค้าให้กับร้านค้าร้านของเฮานะครับพี่น้องนะ โดยการที่เฮา อาจสิเลือกลงบ่แม่นสิว่าให้ลงคือลงคือผมนะครับพี่น้องครับ อย่างผมเนี่ยเข้าเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วผมก็สิสั่ง เสื้อกันหนาวมาลงนะครับพี่น้องครับ เสื้อกันหนาวที่เฮาลงเป็นเสื้อมือสองนะครับพี่น้องนะ นะครับ สั่ง ก็คือว่าเฮาสร้างข้อแตกต่างให้กับร้านค้าร้านเฮานะครับพี่น้องนะ กับร้านโชห่วยหรือร้านอ่า ร้านโชห่วยหรือร้านของชำของเฮานี่แหละนะครับพี่น้องครับ ที่ลงสินค้าที่มันบ่ซ้ำกับร้านอื่นนะครับเสริมนะครับพี่น้อง นอกจากของกินของใช้ที่มันมีอยู่แล้วนะครับพี่น้องเฮาอาจจะลง สินค้าอื่นเพื่อเสริมร้านเฮานะครับพี่น้องนะครับ เพื่อสร้างข้อแตกต่างเราสร้างจุดเด่นให้กับร้านดึงดูดลูกค้านะครับเพิ่มยอดขายให้ร้านค้าเฮานำนะครับพี่น้อง นะครับ ก็คือว่าผมที่ผมพูดไปนี่บ่ได้ว่าจำเป็นว่าต้องลงเสื้อผ้ามือสองคือผมนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับร้านโชห่วยของเฮานะหรือร้านขายของชำของเฮานี่ครับ นอกจากที่เฮา ลงสินค้าของกินของใช้เครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มอุปโภคเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนี่แหละนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าข้อดีของคือการลงเสื้อผ้ามือสองโดยการที่ผมลง เสื้อกันหนาวเพิ่มนะครับพี่น้องคือว่าช่วงนี้มันสิเข้าหน้าหนาวนะครับ นะครับ หน้าหนาวเฮาก็คิดว่า ผ้าอ่าเสื้อกันหนาวเนี่ยแน่นอนละ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นเมื่อเมื่อเข้าฤดูหนาวนะครับพี่น้อง นี่ก็คือเป็นการสร้างข้อแตกต่างสร้างจุดเด่น สร้างข้อได้เปรียบให้กับร้านเฮานะครับซึ่งแตกต่างจากร้านอื่นร้านอื่นอาจจะบ่มีขายนะครับผมพี่น้องครับ นะครับ ที่เว้าไปนี่ก็บ่แม่นว่าลงเฉพาะเสื้อผ้ามือสองนะครับพี่น้อง เฮาอาจสิลงสินค้าตัวอื่นก็ได้ที่มันแตกต่างจากร้านอื่นนะครับบ่จำเป็นต้องลงเสื้อผ้ามือสองก็ได้นะครับแต่เฮาต้องลองคิดว่านะครับพี่น้อง ต้องเบิ่งโซนนำนะลูกค้านะครับ ส่วนมากลูกค้าเขาเป็นลูกค้าเขาเป็นไผนะครับพี่น้อง อายุประมาณใดเป็นเด็กน้อยหรือเป็นผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ต้องเลือกสินค้าเข้ากับฤดูกาลนำนะครับพี่น้องครับ นอกจากพื้นที่แล้วพื้นที่นี่ก็คือว่าส่วนมากคนเขาทำไร่นะครับ ปลูกมันทำไร่แน่นอนเสื้อผ้ามือสองเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับพี่น้อง ก็คือว่าเพิ่นต้องใส่ในการเอาไปเฮ็ดงานใส่เฮ็ดงานนะเสื้อผ้ามือสองเพิ่นบ่จำเป็นต้องอาศัยเสื้อผ้าที่มันใหม่นะครับนะครับ อันนี้ก็คืออีกข้อหนึ่งข้อดีข้อหนึ่งนะครับ ในการเลือกเลือกของลงร้านเฮานะครับ พี่น้องครับนะครับร้านผมนอกจากสิลงเสื้อผ้ามือสองแล้วก็สิมีพวกผ้าม่านนำนะครับผมมีผ้าม่านแล้วก็ผ้าห่มนำนะครับพี่น้องอันนี้คือผ้าห่มอันนี้ก็ผ้าม่านนะครับ พี่น้องนะครับผ้าม่านนี่ก็ผ้าม่านมือสองนะครับผ้าห่มนี่กับผ้าห่มมือสองนะครับ พี่น้องก็คือเอาราคาที่มันบ่สูงเกินไปนะครับ ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้แล้วก็ซื้อได้นะราคาก็บ่สูงเกินไปนะครับ ผมอย่างเสื้อแขนยาวผมก็ลงอ่าตัวละห้าสิบบาทพอนะครับ พี่น้องนะครับห้าสิบบาทกางเกงเนี่ยก็ตัวละร้อยนะครับ พี่น้องอ่าในเมืองอาจจะขายเป็นร้อยเก้าเก้าอาจจะสองร้อยกว่านะครับ แต่ว่าแถวบ้านเฮาอาจจะถ้าราคาเกินร้อยนี่อาจจะขายออกยากแน่จักหน่อยนะครับ พี่น้องเนาะนะครับ โอเคนะครับ การเลือกการสร้างข้อตุกแตกต่างหรือสร้างจุดเด่นให้กับร้านเฮานะครับ เพื่อสร้างยอดขายแล้วก็เพิ่มยอดขายให้กับร้านเฮาให้แตกต่างจากร้านช่ำร้านโชห่วยร้านอื่นๆนะครับ พี่น้องนะครับ โอเคครับผมก็ถือว่าเอาสาระเอาประสบการณ์มาแบ่งปันครับครับพี่น้องครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ พี่น้องกดกระดิ่งกดทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามให้แน่นะครับ พี่น้องนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
แล้วแม่สามวัยจงรีบกลับไปที่สารคาม